จวดเด้อสูจวดเด้อสู
สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่ยายจันเขาคั่วบ่ได้ตั้งกล้องพี่น้อง สิหมกปลาทรายพี่น้อง เขาจะเอาไปตกปลาทรายปลาน้ำก่อยพี่น้อง อันนี้จะไปทอดพี่น้อง ทอดน้ำปลาอันนี้ยายจันจะหมกนะคะคั่วขี้เรียบร้อยนะพี่น้อง ตำพริกใส่พี่น้อง แล้วพี่ตู ผักชีลาวพี่น้องต้นหอม บ่ได้คั่วให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้อาจารย์จะทอดนะคะ ทอดน้ำปลาพี่น้อง เอามาหมกกันเลยพี่น้อง อันนี้ผสมเครื่องเรียบร้อยพี่น้องมีน้ำปลาร้า น้ำปลาชูรสรสดีผงนัวนะคะ ใส่ลงไปเลย ยายจันบ่ได้ตั้งกล้องนะพี่น้อง มือจับกล้องเอามันจะ สั่นในพี่น้อง คนให้เข้ากันนะคะ มือเดียวมันคือตั้งกล้องเนาะพี่น้อง คนเข้ากันแล้วไปตั้งไฟพี่น้อง แล้วเราค่อยมาใส่ต้นหอมทีหลังพี่น้อง เติมน้ำอีกแค่หน่อยยายจันไปตั้งไฟกันจ้ะ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยพี่น้อง พอปลามันสุกแล้วค่อยเอาพริกตูเอาต้นหอมลงยายจันใส่ไปแล้วหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วพี่น้อง หอมหอม สุกแล้วจ้าข้าวเหนียวห่อนๆมามาพี่น้องจ้ำจ้ำ แต่แสบปะคะหมกปลาบ้านๆพี่น้อง มามามาพี่น้องกินน้ำกันจ้า